แล้วก็ประการสุดท้าย วางตนสม่ำเสมอ วางตนสม่ำเสมอนั้นก็คือไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนก็แล้วแต่ เคยประพฤติปฏิบัติเคยทำตัวทำตนมาอย่างไรคุณโยมศรีใสนี่ก็เป็นคนเหมือนเดิม ไม่ได้ ว่าตนเอง นั้นเป็นผู้ที่ ดีกว่าคนโน้นคนนี้เคยปฏิบัติอย่างไรตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ยัง ไม่ได้ ยังอยู่ที่วัดป่าใหญ่ก็ปฏิบัติตนยังไงก็ปฏิบัติอย่างนั้นพอมาอยู่ดงบั้งไฟก็ ปฏิบัติอยู่อย่างนั้นอันนี้แหละคือหลักของการสังคหะหลักการสงเคราะห์ที่ พินิจพิจารณาได้ที่มีอยู่ในตนในตัวของคุณโยมอยู่หรือว่าคุณโยมศรีใสนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถึงแม้ว่าบุคคลนั้นจะเป็นผู้ที่ประกอบคุณงามความดีอะไรก็แล้วแต่ พญามัจจุราชผู้โหดร้าย ที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ ก็ได้มาพรากดวงจิตดวงใจ น้อยๆไปจากสามีไปจากบุตรธิดา ไปอย่างไม่มีวันกลับ อาตมาภาพก็เลยได้ขึ้น ภาษิตว่า ยะถาดันเดนะโคปาโลเป็นต้น แปลใจความว่า ความแก่และความตาย ย่อม ต้อนเอาอายุ ของสรรพสัตว์ ค่อยๆไปเหมือนกับนายโคบาล เหมือนกับนายโคบาลหรือว่าเหมือนกับคนเลี้ยงโค ต้อนเอาโคเข้าคอก ญาติโยมสาธุชนที่ชาวบ้านหนองแฝก ชาวบ้านใกล้บ้านไกลจะเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือเคยเห็น คนเลี้ยงวัว พอถึงเวลา พบค่ำ ก็จะต้อนวัวเข้าคอกต้อนควายเข้าคอก ความแก่และความตายก็เหมือนกันมันก็ต้อนเอาชีวิตของคนเรานั้น ไป สู่ ปากพญามัจจุราชทุกวันทุกวัน ลองมาส่งสการคุณโยมศรีใสในวันนี้ ก็มองดูไป ที่สรีระอันปราศจากอันปราศจากวิญญาณของคุณโยมศรีใสที่อยู่บนเชิงตะกอนหรือว่าอยู่บนเมรุ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นก็มองไปที่ โลงศพนั่นแหละ คุณโยมศรีใสนี่อายุยังไม่มาก อายุยังไม่มาก แค่ห้าสิบเจ็ดปีนี่ไม่มากโยม ถ้าจะไปเทียบ กับ สัตว์ บางชนิดสัตว์บางบาง บางตัว อย่างเช่นเต่าเนี่ยอายุยืนยาวเป็นร้อยปี หรือว่าถ้าจะไปเทียบกับหลายๆคนบางคนอายุเกือบร้อยปี ก็ยังมีชีวิตอยู่